ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูลังกานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเดิน เลาะไปที่ น้ำตกนะน้ำตกตาดโพนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผู้คนจะเยอะแยะมากมายนะครับมาเที่ยวที่ถ้ำนาคีนี่เองนะครับขึ้นไปด้านบนแต่วันนี้นะครับผมจะไม่ได้ขึ้นไปด้านบนถ้ำนาคีนะครับผมก็จะไปที่น้ำตกนะครับน้ำตกตาด โพนะครับแล้วก็ไปที่ ศาลนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปที่ศา